ขอไอเดียกุ้งย่าง เอ๊ะ น่าจะอันเดียวกับกุ้งเผาหรือเปล่านะครับ การที่เราเปิดร้านมาปุ๊บโดยที่ไม่ได้สำรวจข้อมูลเนี่ย แล้วก็ยังไม่มีตัวตนและไม่มีความน่าเชื่อถือเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยขายไม่ได้ในช่วงแรกๆ โดยไอเดียแรกเนี่ยจะเป็นไอเดียเรื่องของการตั้งราคาหรือว่า decoy effect เนี่ยมีราคาขนาดเล็กขนาดกลาง โดยที่ราคาขนาดกลางกับราคาขนาดใหญ่เนี่ยราคาต่างกันไม่มาก จริงๆ เราอยากจะขับดันนะให้คนไปซื้อขนาดใหญ่นะครับ โดยสร้างอันกลางนะครับ มาให้เกิดความลังเลครับ อีกไอเดียนะครับเป็นการทำให้รู้สึกว่าสูญเสียนะครับหรือว่า loss aversion นะเนี่ยเราอาจจะมีวันหนึ่งเป็นวันพิเศษนะครับ ที่เอากุ้งขนาดไซส์จัมโบ้มานะครับ แล้วก็สื่อสารไปว่าขนาดนี้นะครับ ราคาขนาดนี้ครับ มีวันนี้วันเดียวนะครับเวลาพลาดโอกาสตรงนี้เขาก็จะรู้สึกว่าเขาสูญเสียโอกาสดีๆไป อีกไอเดียหนึ่งนะครับก็คือการโปรโมทสินค้าตัวรองนะครับ เรื่องของน้ำจิ้มสำหรับกุ้งเผานะครับ ซึ่งจะทำให้ร้านกุ้งเผาของเราดูมีความน่าสนใจและหลากหลายมากยิ่งขึ้น